สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อม ที่ไม่ได้ซ่อม นะครับ เป็นกริดไทร์ SUOER รุ่น 1000VA ตัวนี้ส่งมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีลูกค้าแจ้งว่า อาการเสีย เสียบปลั๊กแล้วเบรกเกอร์ตัด นะครับ เมื่อตัวเครื่องมาถึงผมก็ได้ทำการตรวจเช็คฟิวส์ปรากฏว่าฟิวส์ไม่ขาดเนาะก็ลองจ่ายไฟ AC เข้าไป ปรากฏว่าเครื่องไม่ช็อตนะฮะ ก็เลยลองจ่ายไฟ AC ทดลอง run เครื่องดูปรากฏว่าเครื่องมันสามารถทำงานได้ปกตินะครับ นี่นะฮะ run ได้ปกติผลิตไฟออกมา 105 วัตต์ปกตินะฮะอันนี้ limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์เนาะ ถ้า เดี๋ยวผมจะลองปรับกระแสขึ้นไป 18 แอมป์นะครับ อาการเสียลูกค้าแจ้งว่าเสียบปลั๊กแล้วเบรกเกอร์ตัดนะ แต่เช็คแล้วไม่เสียนะไม่เสียนะครับ อันนี้ทำคลิปแจ้งให้ลูกค้าดูด้วยนะว่าตัวเครื่องมันไม่มีปัญหาเนี่ย run 300 กว่าแล้วนะเดี๋ยวดูว่าพัดลมทำงานเปล่า400ประมาณ400 กว่าวัตต์ พัดลมจะทำงาน400 470 400พัดลมก็ทำงานปกตินะ2ตัว นี่ครับขึ้นไป400 กว่าแล้ว ครับก็ ตัวเครื่อง ทำงานปกติทุกอย่างนะฮะอันนี้ขึ้นไป500 600แล้วนะครับ600 604 วัตต์สูงสุด นะฮะก็ทำงานได้ปกตินะไม่มีปัญหาใดๆเลย นะครับ ก็ผมก็ไม่ แน่ใจว่า ของลูกค้าระบบลูกค้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าปลั๊กไฟอะไรมันช็อตอยู่หรือเปล่า ถึงมันตัดถึงเบรกเกอร์ตัดนะครับ แต่ตัวเครื่องไม่ช็อตแน่นอนนะฮะ อันนี้ทดสอบแล้วทำงานได้เครื่องไม่ช็อต นะครับทำงานได้ปกติผลิตไฟได้ปกติทุกอย่างปกติหมดนะพัดลมทำงานปกติ การผลิตไฟออกมาเป็นปกติ ครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะถอดดูด้านในเป่าฝุ่นทำความสะอาดให้นะฮะตัวเครื่องมาถึงแล้วก็ เดี๋ยวถอดออกมาเป่าฝุ่นทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวส่งกลับนะเพราะว่ามันไม่มีปัญหานะครับ ก็เดี๋ยวย้ำถึงเพื่อนๆที่จะส่ง กริดไทอินเวอร์เตอร์มาซ่อมเพราะในกรณีแบบนี้ผมก็เจอหลายเคสแล้วนะฮะส่งมาแล้วไม่เสีย นะครับก็อยากให้เพื่อนๆทดสอบให้ดีก่อน นะฮะก่อนที่จะส่งมาซ่อมเนาะ นะครับพอเจอเป็น10เคสแล้วแหละ10เคส10กว่าเคสแล้วแหละส่งมาแล้วมันไม่มีปัญหานะครับสรุปว่ามันเป็นระบบที่ระบบของลูกค้าเองที่มีปัญหา นะฮะก็จะทำให้ เสียเวลาเสียค่าส่งนะครับเสียเวลาส่งมาแล้วก็เสียค่าส่งมาส่งกลับ นะฮะถ้าเราตรวจเช็คให้ดีก่อนว่าตัวกริดไทมันไม่เสียเราก็ไม่ต้องเสียเวลาส่งมาเนาะนะครับไปตรวจสอบดูระบบดู สายไฟต่างๆนะมันมีจุดช็อตจุดอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็คง เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ก็ถ่ายทำให้เดี๋ยวส่งคลิปให้ลูกค้าดู นะครับ